สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนบ้านกาลิซานะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานิฟะห์ เจอุมา กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมรักภาษาวันนี้ขอเสนอคำว่า ซาริม ซาริม ความหมาย ชื่อขนมอย่างหนึ่ง ทำด้วยแป้งถั่วเขียว มีลักษณะเป็นเส้นเล็กและยาว มีหลายสี กินกับน้ำกะทิผสมน้ำเชื่อม ใส่น้ำแข็งลงไป ประโยค วันหยุดนี้แม่จะสอนฉันทำซาริม วันหยุดนี้แม่จะสอนฉันทำซาริม ขอบคุณค่ะ
Hello, my name is Norisa Cik So. Today I would like to present about the words collecting stamp, collecting stamp, C O L L E C T I N G S T A M P S, collecting stamp. It means สะสมสแตมป์ For example, I like collecting stamp. ฉันชอบสะสมสแตมป์ Thank you.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ภาษาอาหรับวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า คุบซุน คุบซุน artinya roti ความหมายขนมปัง แต่งเป็นประโยค Akaltul khubza Saya makan roti. ฉันกินขนมปัง วัสสลาม